Let's go!
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ IPM Update กับผมบอลตินพัฒน์นะครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมนั้นไปกันที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอ่างทอง ซึ่งได้มีการจัดโครงการส่งเสริมอาชีพ สร้างโอกาสสร้างรายได้ของประชาชน เช็คอินช้อปฟินกินเที่ยว บรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปติดตามชมกันเลยครับ เมื่อวันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมาคณะผู้บริหารสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอ่างทอง เข้าร่วมพิธีเปิดงานเช็คอินช้อปฟินกินเที่ยว ภายใต้โครงการส่งเสริมอาชีพสร้างโอกาสสร้างรายได้ของประชาชน กิจกรรมย่อยที่ห้างซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์โดยการจัดงานได้ดำเนินการตามนโยบายในการส่งเสริมเศรษฐกิจรากฐานให้เข้มแข็ง เพื่อให้ผู้ผลิตผู้ประกอบการสามารถใช้ทรัพยากรและภูมิปัญญาท้องถิ่นในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ โดยรัฐบาลพร้อมที่จะสนับสนุนให้ผู้ผลิตและผู้ประกอบการเข้าถึงองค์ความรู้ใหม่ๆ เข้าถึงแหล่งเงินทุน และพัฒนาขีดความสามารถในการบริหารการตลาดเพื่อเชื่อมโยงผลิตภัณฑ์ชุมชนสู่ตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ การจัดบูธการแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปที่ได้ยกระดับจำนวน 32 คูหา โดยมีสินค้าประเภทผลิตภัณฑ์ผ้า ประเภทสมุนไพร ประเภทผลิตภัณฑ์ของใช้ของประดับและของที่ระลึก และผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องดื่มจำหน่ายภายในงาน กิจกรรมส่งเสริมการขายได้แก่คูปองช็อปสินค้าฟรีมูลค่า 100 และ 500 บาท กิจกรรมนาทีทองและชมมินิคอนเสิร์ตอีกด้วย สำหรับใครที่ชื่นชอบก็สามารถไปแวะไปเที่ยวกันได้ ณ ชั้น 3 ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์กรุงเทพมหานคร รายละเอียดเพิ่มเติมจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยครับ
ก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชน และก็พี่น้องประชาชนที่ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้จังหวัดอ่างทองเนี่ยได้ร่วมกับ องค์การพัฒนาชุมชนครับโดยพนักงานจังหวัดนะครับโดยใช้งบยุทธศาสตร์จังหวัดเนี่ยเพื่อ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเรื่องของการส่งเสริมการขาย และก็เป็นการประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ย ได้ไปเที่ยวจังหวัดอ่างทองนะครับถึงแม้ว่าจะผ่านโควิดมานะครับ 5-6 เดือนแล้วแต่สินค้า 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ สถานที่พัก แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวสถานที่ไหว้พระของเรามีความพร้อมในทั้ง 7 อำเภอ นอกจากนี้นะครับถนนหนทางที่จะไปจังหวัดอ่างทองเนี่ยเราก็มีความพร้อมไม่ว่าจะเป็นถนนสายเอเชียสาย 32 หรือถนนสาย 309 ครับคือถ้าท่านลงทางด่วนเชียงรากนะครับก็ไป 347 แล้วไปเลี้ยวซ้ายเข้าสาย 309 เสร็จแล้วเนี่ยก็ไปถึงหมู่บ้านตุ๊กตาชาววังนะครับที่วัดท่าสุทาวาส ไปเที่ยวหมู่บ้านกองเอกราช แล้วก็ไปอำเภอวิเศษชัยชาญท่านก็ไปวัด400นะครับไปขุนรองประหลัดชูปู่ดอกปู่แก้ว ไปไหว้วัดนกนะครับ ซึ่งมีความสวยงามนะครับ หรือวัดปราสาทหินทรายต่างๆนะครับ ถ้าไปอำเภอสามโก้ก็จะไปเจอตลาดน้ำสามโก้นะครับ ไปไหว้หลวงพ่อเพชรหลวงพ่อโตที่นั่น ไปแสวงหาเนี่ยเราจะเจอโครงการพระดำริของสมเด็จพระพันปีหลวงนะครับ คือฟาร์มสีบัวทองท่านจะเจอศิลปาชีพ ไปซื้อเซรามิก ไปซื้อผ้าทอไปชมการทอผ้าโขนนะครับ ที่ท่านเห็นการแสดงโขนเนี่ยใช้เวลาทอประมาณถึงประมาณเกือบปีนะครับ ไปชมการส่งเสริมอาชีพต่างๆ เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ แล้วก็ไปไหว้ วัดบ้านพานหรือหลวงพ่อไกรทองนะครับหลังจากนี้ท่านก็ไปที่อำเภอโพธิ์ทอง ไปที่วัดจุฬามณีไปสักการะพระทองคำครับไปแวะทานก๋วยเตี๋ยวผัดไทยซึ่งเป็นมีชื่อนะครับของจังหวัดอ่างทอง ไปไหว้พระวัดขุนอินทประมูลนะครับแต่แล้วไปอำเภอไชโยเนี่ยท่านก็ไปที่หลวงพ่อพระพุทธพิมพ์วัดไชโยครับไปไหว้สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีครับแล้วก็ย้อนมาที่อำเภอเมืองครับไปที่วัดต้นสนไปไหว้หลวงพ่อศรีเมืองทอง ไปวัดสังกะต่ายนะครับ ใน7อำเภอเนี่ยนะครับ ที่ผมกล่าวมาเนี่ยจะมีสินค้าโอท็อปไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักสานตามคำขวัญของจังหวัดอ่างทองนะครับ ซึ่งมีฝีมือปาณีตใช้มือหรือ handmade นะครับในการเหลาไม้ไผ่นะครับสานเครื่องจักสานเนี่ยครับเป็นกระเป๋าทั้งแบรนด์เนมนะครับเป็นวัยรุ่นทั้งคนที่มีอายุสามารถซื้อได้เวลาขึ้นเครื่องเนี่ย นะครับก็จะราคาประมาณ 5,000 บาท แต่ท่านไปซื้อที่หมู่บ้านเนี่ยราคาประมาณ 500นะครับ500 700 1,500 2,000นะครับจะมีหลายราคานะครับแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยของกินเรามีมากมายในร้านอาหารต่างๆนะครับถ้าผมกล่าววันนี้ก็จะไม่หมด แล้วก็ขนมนมเนยขนมโบราณต่างๆเนี่ยก็จะมีที่จังหวัดอ่างทองไม่ว่าจะเป็นที่ตลาดศาลเจ้าลงทองอำเภอวิเศษชัยชาญนะครับหรืออำเภอเมือง
ซึ่งภายในงานนะครับคุณผู้ชมก็จะได้พบกับการจำหน่ายและแสดงสินค้า OTOP ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของผ้า สมุนไพรและสินค้าต่างๆสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็สามารถไปแวะไปเที่ยวกันได้ที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์กรุงเทพมหานครสำหรับวันนี้ก็หมดเวลากับรายการ IPM Update กับผมบันตินพัฒน์แล้วนะครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีคอดี้พีถังเช่าผสมโสม สนใจสั่งซื้อโทร iShopping 02 238 8999 ไว้ลักกี้คลินิกแค่เจอก็โชคดีบอลและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ